ก็ต้องลองอ่ะเนาะ
คุณยังไม่รู้จักพ่อผมดี
ใช่
พ่อคุณต่างหากที่ยังไม่รู้จักผม
อ่า
เดี๋ยวคุณเจอคุณนกฉัตรชัยอ่ะ หมายถึงเดี๋ยวคุณอะเจอเขา
สนุกมากเลยอ่ะ
ไม่กลัวอยู่แล้ว
กลับกลับกรุงเทพไปคงจะหวานกว่านี้ อ้าวภาวนา manifest manifest manifest
หวังว่าหวังว่า
เออ
อย่างน้อย อี พี เจ็ด ก็ไม่ว่าช่องวันแล้วเนอะ ใช่ไหม
ถามพี่ๆทีมละครเขาบอกว่าตัดจบเป็นเจ็ดครึ่งได้ไหมครับ อี พี เจ็ดครึ่งแล้วจบบริบูรณ์เลย เพราะมีความสุขแล้ว อ่ะเดี๋ยวไป จ้ะเชิญจ้าจ้า